นกหงส์หยกอังกฤษนะครับ เป็นสายประกวดเลย
ค่ะ สายประกวด
ครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเยอะมากลด 5,000 ครับตัวนี้
ค่ะ ลด 5,000 เลย
อันนี้เป็นนกขุนทองหน้ากากนะครับ
ค่ะ
หรือบางเราเรียกกันว่าขุนทองหน้ากากมดแดง
ค่ะ
ตัวนี้เป็น special ในร้านตอนนี้ครับ
ค่ะ
เป็น Eclectus สายพันธุ์คอนาเรีย ซึ่งเป็นนก Eclectus ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วพี่
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ NA Shop ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นนกหงส์หยกอังกฤษนะครับ เป็นสายประกวดเลย
ค่ะ สายประกวด
ครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเยอะมาก
ค่ะ
ที่คนมาหาไปซื้อเลี้ยงเพื่อทำพันธุ์ แล้วก็อย่างเซตนี้จะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็พร้อมทำพันธุ์เลย
ค่ะ ค่ะ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากครับ ถ้าเทียบกับ green cheek นี่พอๆกับ green cheek ได้เลย
<laughs> หัวฟูๆเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ มีสองคู่เหรอคะเนี้ย
อันนี้จะเหลือ2คู่ครับแล้วก็จะมีตัวผู้เหลือ
อ่า ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือจำหน่ายเป็นคู่ใช่ไหมไม่ได้แยกนะ
จำหน่ายเป็นคู่ครับไม่แยก เพราะส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะมาหาตัวเมีย ซึ่งมันมีน้อยมาก
อันนี้ก็คือจับคู่ไว้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ราคาคู่ละเท่าไหร่นะเนี้ย
คู่หนึ่งจะอยู่ที่ 7,000 บาทครับ
ค่ะ
ครับ
อายุเขาเท่าไหร่นะ
นกอายุประมาณตัวนี้ประมาณ2ปี 2ปีกว่าก็คือเป็นวัยทำพันธุ์พอดีครับ
อ๋อค่ะพร้อมทำ ค่ะ
ตอนนี้เหลือ2คู่ แล้วก็จะเป็นเศษตัวผู้อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นนกเด็ก แล้วก็จะราคามันจะย่อมเยาลง
ค่ะ
ครับ
อาหารนกดีมีคุณภาพมาแล้วค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูม lovebird cockatiel และบูมหงส์หยกค่ะ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปซื้อกันได้ค่ะ ส่วนท่านใดไม่ได้ไปจตุจักรสามารถสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าแล้วก็มีแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นนกหงส์หยกเด็กนะครับ ก็คือจะเป็นสายประกวดเหมือนกัน
ค่ะ โห
แต่ก็จะเป็นเพศผู้
ค่ะ โอ้โห ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ครับ พวกนี้ยังไม่พร้อมทำพันธุ์ แต่ก็
โอ้โห ใหญ่เลย
ใกล้ๆแล้วครับ หน้ากำลังเริ่มฟูๆ
ค่ะ
เริ่มบานๆ ออกฟอร์มกันหมดแล้ว
โอ้โห
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยราคาจะถูกหน่อย เพราะว่าเป็นนกเด็ก
อ่า
ทางเราจะขายอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
2,000 บาทครับ
อ๋อ เด็กนิวนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ปีเดียวครับ ยังไม่ถึงปีด้วย
โอ้แต่ตัวใหญ่นะ
ครับ
ค่ะ ก็คือพ่อแม่เขาเป็นนกนอกอยู่แล้วใช่ไหมอันเนี้ย
แท้พ่อแม่เป็นนกนอกหมดเลยครับพวกนี้
ค่ะโอ้โหโอ้โหอันนี้เป็นเศษนะ
ก็คือมาจากสายนอกเลย ครับเป็นเศษแต่เดี๋ยวจะมีมาเติมให้อีกครับ
ค่ะ เพศผู้ อ่า
ต้องแวะมาดูกันเรื่อยๆ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเกรดแบบเป็นนกเกิดในไทยแต่เป็นเกรดประกวดได้เลย
ค่ะ โอ้
นะครับ
สวยเลยอ่ะ
หน้ามันจะฟูฟ่องบานเลย
โอ้ ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยคือถ้าลูกค้าสนใจนะครับเป็นการสั่ง
โอ้โห
pre-order เราจะไม่เอานกไซส์อย่างนี้มาโชว์หน้าร้าน
อ่า
เยอะ ครับ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจเราถึงจะเอามาให้หน้าดูหน้าร้าน
เขามีคู่ไหมเนี่ยหรือว่า
คู่เขากำลังไข่อยู่ข้างในครับ
อ๋อกำลังไข่
ครับ
คู่เขาสีอะไรอ่ะ
สีเดียวกันครับ
สีเดียวกันกำลังไข่อยู่เหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ขายเป็นคู่เลยเนาะเขารักกันดีแล้วอะนะ
พวกนี้สั่ง ใช่ครับ
ไข่แล้วด้วย ราคาเท่าไหร่นะน้องนิวท่านี้
คู่นี้จะอยู่คู่60,000ครับ
ค่ะกำลังไข่เลยอ่ะ
ใช่ครับ
แอบดูหรือยังกี่ฟอง
ยังไม่กล้าครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่เหมือนตัวปกติ
<laughs> ยังไม่กล้า โอ้ ค่ะ
ยิ่งพอไปกวนมันนิดนึงมันไม่ไข่ต่อเลย
อย่าไปกวน ค่ะแต่พ่อกับแม่สีเดียวกันนะ
ครับ สีเดียวกันครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นเกรดประกวดเหมือนกันครับแต่ตัวนี้มันเป็นสีพิเศษเขาเรียกวิงสีมันจะติดเทาๆที่เป็นเกล็ดอยู่ด้านหลังมันจะไม่ใช่
ค่ะ อ่า ค่ะ
spangle ซะทีเดียวเป็นสีหายาก
ค่ะ
ในไทยน่าจะมีน้อยตัวมากที่สวยๆอย่างนี้
เหลือตัวเดียวก็แสดงว่ามีคู่เหมือนกันเหรอ
ตัว คู่ไข่อยู่เหมือนกันครับ
อ๋อไข่เหมือนกันแล้วคู่เขาสีอะไรน้องนิว
คู่เป็นสีเขียวขี้ม้าครับ
ไข่อยู่นะ
ครับ
โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย <laughs> โอ
ตัวนี้ค่อนข้างขี้อายหน่อย้
ยโอ้ยโอ้ย ค่ะ กำลังไข่กันเลยนะ
กำลังไข่เหมือนกันครับ
ค่ะ คู่เขาคนละสีนะ
บางที คู่เขาเป็นสีเขียวขี้ม้าครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
เท่ากันครับอันนี้เป็นกระตั้วมีเดียมนะครับ กระตั้วมีเดียมเป็นกระตั้วแบบพันธุ์เล็กแต่ไม่เล็กจิ๋วมากครับ
ค่ะ อ่า
คือถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่เริ่มต้นการเลี้ยงของหลายๆคนเลยก็ได้เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ราคาไม่ค่อยโดดมากครับราคาจะ
ค่ะ
เรียบๆเบาๆถ้าอย่างน้องตัวนี้อายุอยู่ประมาณ2เดือน
ค่ะ ค่ะ
ค่าตัวน้องอยู่ที่ 25,000 บาทครับ
เราเช็คเพศหรือยังนะ
เช็คแล้วครับ
ค่ะ
ตัวนี้น้องเป็นตัวเมียครับ
เป็นตัวเมีย
ใช่ครับน้องเป็นผู้หญิง
ค่ะ ไซส์นี้เราส่งต่างจังหวัดได้ไหมอ่ะ
ไซส์นี้ถ้าไม่ไกลนิวส่งให้ครับแต่ถ้าไกลมากนิวต้องรออีกหน่อยครับเพราะไม่กล้าส่ง
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างไปไกลๆมากอะนะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวน้องไม่ปลอดภัยนะแต่ถ้าใกล้ๆก็ส่งได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ เช็คเพศเรียบร้อย
อันนี้เป็นนกยอดฮิตกระตั้ว umbrella ครับ
ค่ะ
หงอนมันจะเป็นลักษณะเฉพาะจะเป็น mohawk
ค่ะ
ครับเหมือนอินเดียแดงใส่หมวกนะครับ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่อ้อนเก่งพูดเก่ง
ค่ะ
ครับ
อันนี้เขาเป็นสองคอกใช่ไหม
สองคอกครับคนละคอก
คนละคอก
คนละคอกครับ
ค่ะ
แต่น้องเป็นตัวผู้ทั้งคู่
อ๋อเพศผู้ทั้งคู่
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะอายุน้อยกว่าแต่ตอนนี้ umbrella ราคามันจะค่อนข้างจะ
อ่า
up ขึ้นมาหน่อยนึง
ค่ะค่ะ
ตอนนี้จะอยู่ 35,000 ครับ
ค่ะ
แล้วแต่คนเลือกเลยเลือกได้ทุกตัว
ค่ะ อ่า
ราคาเท่ากันทั้งคู่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นที่เขาร้องเนี่ยถามว่านกเป็นอะไรน้องไม่ได้เป็นอะไร
อ่าอ่า
แต่ในจากเรานะที่เลี้ยง umbrella มาเป็นอย่างนี้ทุกตัวพอได้ไวปุ๊บจะเงียบแบบตัวนั้น
อ่า ถ้าเด็กก็จะร้องอย่างเงี้ย
และอย่างนี้แหละครับตลอด
อันนี้โตกว่าก็นิ่งแล้วใช่ไหมเราอ่ะฮะ
เริ่มนิ่งแล้วครับจะเป็นวัยเลี้ยงง่ายแล้วจะไม่ค่อยวีนแบบนี้แล้ว
ค่ะ น่ารักอะตัวกลมๆเลย
ครับ นี่เป็นนกแก้ว African Grey นะครับจัดว่าเป็นนกแก้วที่ฉลาดและพูดเก่งที่สุด
<laughs> ค่ะ อ่าค่ะ <laughs>
นะครับ อย่างตัวน้องอันนี้เกิดจากที่ฟาร์มเราเอง
ค่ะ
ครับพร้อมเอกสารครอบครองทั้งหมด
ค่ะ
ครับแล้วน้องตัวนี้ IQ ค่อนข้างจะสูง
ค่ะ
ตอนนี้คือเริ่มพูดคำว่าแม่จ๋าได้แล้ว
ค่ะอ๋อแม่จ๋า
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ จะโชว์ไหม
แล้วเขาก็จะทำเสียงอะไรของเขาเนี่ยตอนนี้คือไปเรื่อยเลยครับตอนนี้
อืมเริ่มละเริ่มที่จะ พูดแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะไม่ได้ยินเลยโชว์แม่จ๋าหน่อยไหมน่ะ
เขาก็จะพยายามทำเสียงของเขาไปเรื่อยเปื่อยครับ
<laughs> โอ้โห กำลังเห่อปีกเหรอลูก
คือสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากป้อนตัวนี้ป้อนแค่2มื้อครับแล้วน้องแทะเองได้แล้ว
ค่ะ อ่า เพศผู้หรือเมียนะ
เขาจะ ตัวนี้ตัวผู้เหมือนกันครับ
ค่ะ
น้องเขาจะพูดอยู่ในลำคอตอนนี้ตลอด ราคาจะอยู่ 35,000 บาทพร้อมใบครับ
ค่ะ เริ่ม ฝึกพูดแล้วนะ
ครับผม
ค่ะแต่ตอนนี้เขาไม่พูดไงอายกล้องไปแล้ว
ตอนนี้พูดได้แล้วแต่ว่าคือพอเจอเข้ากล้องอย่างเงี้ยมันอยู่ที่จังหวะแต่เอาไปอีกไม่นานก็พูดเก่งกว่าเดิมครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ถ้าไปฝึกเขาด้วยนะมีเวลาให้กับเขาอะนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ให้พิเศษครับถ้าเกิดบอกว่ามาจากช่องโอลินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะอยู่แค่ 30,000 บาท
ค่ะ
พร้อมเอกสาร
จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะ
ลด 5,000เลยครับ
ลด 5,000 ครับตัวนี้
ค่ะ ลด5,000เลย
เพราะว่าพวกนี้มันจะมาจากพ่อแม่ที่เราเพาะเองเช็คประวัติได้
ค่ะ
ครับ ขนเหินจะเรียบร้อยหมดแน่น
ค่ะ
นี้เป็นกระตั้วไททันนะครับจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาจากกระตั้ว
ค่ะ
medium หน่อยหนึ่งครับลักษณะเด่นของสายพันธุ์เขาเนี่ยจะดูเผินๆคล้ายๆ medium
ค่ะ
แต่ขอบตาเขาเนี่ยจะเป็นสีฟ้า
ค่ะ
ค่อนข้างจะซนหน่อยตัวนี้ ขอบตาจะเริ่มฟ้าแล้วก็จะมีขนาดไซส์ที่ใหญ่กว่า
<laughs>
ครับ ถามว่ายากไหมกระตั้วเนี่ยมันเชื่องอัตโนมัติครับ
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงกับเจ้าของเดิมเนี่ยมันจะขี้เป็นนกที่ขี้อ้อน ชอบมาซบชอบมาหอมชอบมาจุ๊บอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
และพูดเก่งครับ
อ่า
พูดเก่งมาก
กระตั้วสายพันธุ์ไหนต้องขออนุญาตอะครับ
กระตั้วที่จะต้องขออนุญาตนะครับจะหลักๆจะมีอยู่3สายพันธุ์นะครับหนึ่งเลยจะเป็นกระตั้วสายพันธุ์เล็กสุดคือกระตั้วกอฟฟิน
ค่ะ ค่ะ
รองลงมาจะเป็นกระตั้วมอลคัน
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นกระตั้วดำจะมีแค่3สายพันธุ์
ค่ะ
โมลาคันคือไอ้สีเหมือนแซลมอน
ที่ สีส้มๆ
ที่แซลมอน
น่ะเหรอครับ
ใช่ครับใช่นกกระตั้วแซลมอนที่คนเรียกครับ
น่ะ
แล้วสีดำนี่คืออะไรครับ
ค่ะ
สีดำนี่คือโกเลอาจะมี2สายพันธุ์ครับจะมี
โคไลแอดครับ
ค่ะ
black palm ซึ่งจะเป็นขนาดที่เล็กกว่ากับขนาดที่ใหญ่ขึ้นไปเลยก็คือโกเลแอดครับ
อ่าอ่า อ๋อทั้งสองสายพันธุ์นี้ต้องขออนุญาต
สามครับสามสายพันธุ์
ถ้าสีดำ
ถ้าสีดำต้องขออนุญาตทั้งคู่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือสปีชีส์เดียวกันก็คือกระตั้วดำแต่มันจะแยกออกเป็น2
อ่าอ่า ค่ะ
sub
อ่าอ่า อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้อยู่ 35,000 ครับ
ค่ะเช็คเพศหรือยังนะคะ
ตัวนี้เป็น ตัวผู้เหมือนกันครับ
เอาตัวผู้
ตอนนี้เจอแต่ตัวผู้ครับ
เพศผู้กับเพศเมียราคาต่างกันไหม
ครับเพศผู้กับเพศเมียราคาเท่ากันครับถ้าเป็นไซส์นี้ครับ
อ๋อเท่ากัน
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้วฮันมาคอนะครับ
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยมันพิเศษกว่าตรงอื่นนิดนึง ของเราจะเป็นพายแดง
ค่ะ
ซึ่งปกติฮันมาคอมันจะเขียวทั้งตัว
ค่ะ
แต่เซตเนี้ยเนี่ยขอบหน้าเขาจะแดงหมดใต้ท้องเขาจะเป็นสีแดง
อ่า ค่ะ
มันจะเป็นคือตัวนี้จะมามีเฉพาะที่ร้านครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่เขาอยู่กับเพื่อน
<laughs>
แต่ราคาก็จะไม่หนีจากท้องตลาดมากครับก็ตัวอยู่ประมาณ18,000 20,000 ครับผม
ค่ะ เราเช็คเพศหรือยังนะคะ
ตัวนี้เป็นผู้กับเมียครับ
ค่ะ
ครับผมตัวด้านขวาเป็นตัวเมียตัวซ้ายจะเป็นตัวผู้ครับ
อ่า ค่ะ
ตัวผู้ก็จะถูกลงหน่อย
อ่า <laughs>
ช่วงนี้ฮันมาคออยู่ในกระแสครับกราคากำลังอัพขึ้นแบบ
ค่ะ
วูบวาบมาก
ไฟที่ใช้นี่ใช้เป็นไฟกกไหมคะเนี่ย
เป็นไฟกกเลยครับ
อ๋อยังเป็นไฟกกอยู่นะ
ครับผมคือของนิวเนี่ยอยู่ในห้องแอร์นิวก็จะเปิดเป็นไฟกกที่ให้ความร้อนแล้วก็มี
ค่ะ อ่า
UV ในตัว
ค่ะ
ครับผมเพื่อให้นกมันย่อยได้ปกติ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นกระตั้ว blue eye นะครับ
ค่ะ
blue eye เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่เกือบใหญ่สุดนะครับบางคนบอกใหญ่สุดในตระกูลหงอนขาว
ค่ะ
คือเขาจะมีหงอนเหลืองซ่อนอยู่ในหัว
ค่ะ
แต่พอเขาหุบหัวลงไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นหงอนสีขาวอย่างเดียว
ค่ะ
บางคนมองเป็น umbrella ก็มีแต่ไซส์เขาจะใหญ่กว่า
ค่ะ
แล้วพวกนี้พูดเก่งและขี้อ้อนมาก ฮัลโหล
แล้วตัวนี้พูดได้ไหม
ตัวนี้ยังเด็กอยู่เลยครับเพิ่งเริ่ม
อ๋อยังเด็ก เอากำลังฝึกกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เพิ่งหัดเริ่มพูด ครับผมตัวนี้ก็อายุประมาณ
ค่ะ
6-7 เดือนยังไม่ถึง1 ปีครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
แต่ตัวน้องเนี่ยจะถ้าเป็นไซส์เนี้ยคือราคาจะขึ้นอยู่ประมาณ 40,000 45,000 ครับ แต่ถ้าเกิดไซส์เด็กลงมาก็อยู่ประมาณ 38,000ของทางร้าน
ดูที่ไซส์ด้วย
อยู่ที่ไซส์ด้วยครับคือตัวนี้จะไม่ค่อยมีมาโชว์บ่อยต้องทำเรานี้เราทำตามออเดอร์อย่างเดียว ครับถ้ามีลูกค้าสนใจจะสั่งก็คือสั่งได้
ค่ะ
ครับแล้วก็เราจะเลี้ยงไว้ให้จนระดับไซส์หนึ่งที่ลูกค้าสามารถ feed ได้หรือป้อนได้ก็มารับนกน้องกลับบ้านได้นะ
ค่ะ อันนี้ติดจองแล้วเหรอคะ
ตัวนี้ติดจองแล้วครับ
ติดจองหนูจะไปไหนลูกนะ
ตัวนี้อยู่ในกรุงเทพครับ
โอ้อยู่กรุงเทพนะ <laughs>
อันนี้เป็นนกแก้วอิเล็กตัส นะครับเป็นสายพันธุ์วอตแมรี่
ค่ะ
วอตแมรี่คือเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วก็หางจะเป็นสีเหลือง นะครับ
ค่ะ
คือปลายหางจะเหลืองหมดเลยก็คือเป็นสายพันธุ์วอตแมรี่และไซส์เขาจะใหญ่กว่าทั่วไปที่เราเห็น ตอนนี้หลายๆคนชอบน้องเพราะว่าสีเนี่ยเพศผู้กับเพศเมียเขาจะต่างกันอย่างชัดเจน ตัวเมียจะมีสีแดงตัวผู้จะเป็นสีเขียวครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัววอตแมรี่ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 ครับ
ค่ะเพศผู้กับเพศเมียราคาต่างกันไหม
ราคาก็ต่างกันนิดหน่อยครับอยู่ที่ขึ้นอยู่กับความใหญ่และความสวยด้วย
ค่ะเพศเมียจะสูงกว่าไหม
เพศเมียราคาค่อนข้างจะแพงกว่าครับ
ค่ะ เฮ้ยนิ่งเลยอ่ะ กี่เดือน
ยังเด็กน้อยอยู่เลยครับนี่ประมาณ4 เดือน
เด็ก4 เดือน
3-4 เดือนประมาณนี้
ค่ะ นิ่งเลยนิ่งแล้วนะไซส์นี้อะนะ
นิ่งครับนิ่ง
ค่ะ
ตัวนี้เป็น special ในร้านตอนนี้ครับ
ค่ะ
เป็น Eclectus สายพันธุ์คอนาเรีย ซึ่งเป็นนก Eclectus ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วพี่
อ๋อ
ในประเทศไทยนับดูคนที่เลี้ยงเนี่ยนับได้เลยครับนับนิ้วได้เลย
ค่ะ
มีน้อยมากแล้วก็น้อยคนที่จะได้ลูก
อ่า
ครับ
เขาจะต่างจากอิเล็กตัสทั่วไปยังไงอะ
ถ้าลักษณะทางภายนอกเนี่ยเพศเมียเนี่ย
ค่ะ
Eclectus สายพันธุ์อื่นหน้าอกจะเป็นสีม่วงหรือสีน้ำเงินถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เขาจะแดงทั้งหมดเลยไม่มีสีน้ำเงินตรงหน้าอกเลย
อ๋อ
ครับและหายาก
แล้ว แล้วไซส์เขาล่ะจะพอ
ไซส์เขาใหญ่ครับ
อ๋อใหญ่
ใหญ่เท่าวอตแมรี่หรือมากกว่า
โอ้อันนี้กี่วันคะเนี่ยลูก
ตัวนี้นกประมาณเกือบเดือนหนึ่งครับพี่
ค่ะ
ยังไม่ถึงเดือน
พอมองออกไหมเพศผู้เพศเมีย
ตัวนี้เป็นตัวเมียซึ่งค่อนข้างจะดีใจมากครับพี่เพราะว่าตัวเมียมันสวย
อ๋อ
ตัวเมียเป็นสวยสวยมากแต่ความหายากตัวผู้หายากมากกว่า
ค่ะ อ่า โอ้
ครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้ถ้าเกิดไปส่องกระแดดเนี่ยขนเขาออกแดงหมดแล้ว
อ่า
ซึ่งเราค่อนข้างมั่นใจแล้วเขาเป็นเพศเมีย 100%
ค่ะ
ครับ
จิ๋วเลยอะนะหายากใช่ไหมเพาะยาก
ใช่ครับ เป็น Eclectus ที่หายากมาก แล้วถือว่าใกล้สูญพันธุ์แล้วครับเนี่ย
อืม อ๋อ นิวเพาะเองไหมคะเนี่ย
อันนี้เพาะเองครับ
โอ้แล้วเป็นยังไงการให้ลูกเขาเป็นไงนาน
ยากครับตัวนี้นิวเก็บมาประมาณ3
ยากนะ
ปี
โอ้
ได้ไข่บ่อยแต่ไม่มีเชื้อบ้างหรือเชื้อตายบ้าง
อ๋อ โอ้
แต่มีรอบนี้ครับแจ็คพอตได้
โหพยายามมา3 ปีอะนะ
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้คือเพิ่งได้เลยเหรอ
เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยอยากโช้ว์หน่อย
โอ เราอยากโชว์โอ้โหแล้วแบ่งไหมอะ
ครับ แบ่งครับ
อ๋อเท่าไหร่นะ
ค่าตัวน้องอยู่ 200,000 ครับ
200,000โอ้
ครับ
ของแรใช่ไหมเราอะ
200,000 เอง
นี่ประคบประหงมอย่างลูกเลยพี่
200,000เอง
<laughs> นิวบอกนิวไม่ได้กินข้าวเลยน้องต้องกินก่อน <laughs> โอ้โห
เพราะตัวนี้ต่างชาติสนใจเยอะมากพี่
อ๋อ
นิวโพสต์ไปมีแต่คนทักสอบถาม
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเมืองนอกก็มีน้อย
อ๋อ
แล้วนักสะสมอะไรพวกนี้เขาชอบเก็บกันหมด
ค่ะ หายากอะเนาะได้ยากด้วยอะเนาะพยายามมา3
ยากยากมากครับ
ปีอะ อืมแล้วถ้าอย่างนี้เขาจะเริ่มมีไข่ต่ออีกไหม
คือตอนนี้แม่เข้ารังใหม่แล้วแต่ผมก็ลุ้นอยู่ครับ
อ่าลุ้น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 โอ
ลุ้น้
ขอให้ได้เยอะๆนะมีน้องเยอะๆนะ
ครับ อันนี้คนไทยเรียกปักษาสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษ Bird of Paradise
สวยมาก ค่ะ
จะเป็นสายพันธุ์ Red Luba ครับตัวนี้
ค่ะ
คือตัวนี้คู่จะมีคู่หางด้านหลังครับที่จะเป็นเส้น2เส้นยาวนะครับ
อ่า ค่ะ
ลักษณะเด่นของตัวนี้ตอนลำเนี่ยเขาจะทิ้งหัวลงใต้คอน
อืม
ครับจะเป็นตระกูลนก
ค่ะ
dancing ครับพวกนี้
<laughs> ค่ะ
อันนี้จะเป็นในกลุ่มของนักสะสม
ค่ะ
สามารถเพาะได้ในไทยครับ
ต้องขออนุญาตไหมคะในการเพาะ
ตัวนี้นกปักษาสวรรค์จะจัดอยู่ในไซเตส2สามารถเลี้ยงได้ในประเทศได้เลยครับ
ค่ะ
แต่ถ้าใครถือเอกสารครอบครองก็คือสามารถส่งออกได้
ค่ะ เขาเพาะได้ในบ้านเราด้วยนะ
ราคา เพาะได้ครับเพาะได้เพราะว่านิวขายให้ลูกค้าไปหลายคนแล้วไปไข่หมด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ ส่วนราคาเนี่ยของ Red Luba เนี่ยคู่หนึ่งจะอยู่ที่ 140,000 บาท
ค่ะ อันนี้คือที่เราเห็นเนี่ยคือตัวผู้ใช่ไหม
ใช่ครับผมตัวเมียจะไม่ค่อยมีสีนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ตัวเมียไม่ยอมขึ้นโชว์เลยอ่ะ
มันจะอ่อนกว่าครับตัวเมีย
อ่า ค่ะ แล้วการให้ลูกเขานี่เป็นไงน้องนิวเยอะไหม
ถามจะไข่ครั้งละประมาณ2ใบถ้าอยู่ในกรงเพาะจากที่นิวเคยเห็นมานะครับ
ค่ะ
จะอยู่ไข่อยู่ประมาณแค่2ใบเท่านั้น
อืม ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ
140,000 บาทครับ
ค่ะ มีเยอะไหมคะตอนนี้
อันนี้ถ้าเป็น Red Luba นิวเหลืออยู่2คู่ครับ
อ๋อ อันนี้นิวเพาะเองใช่ไหมคะ
ไม่ครับตัวนี้นิวซื้อมาจากในประเทศไทยนี่แหละครับ
อ๋อ
แต่ว่านิวเลี้ยงมานานแล้วคู่นี้
อ่า
ไม่ใช่ว่าเพิ่งซื้อมา
ค่ะ
นี้กระตั้ว umbrella ครับ
ค่ะ
ไซส์สำหรับคนไม่อยากป้อน
อ่า
ครับ ถ้าเป็นไซส์พวกนี้คือลูกค้าไปยืนคอนเล่นได้เลย
ค่ะ อ่า
ก็คือนกจะเป็นไซส์กินเองแล้วไม่ต้องป้อนเสริมไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นไปสอนพูดอย่างเดียวครับ
ค่ะ
แต่ก็เป็นทรงยอดฮิตครับตัวนี้ คนหาเยอะ แม่จ๋าก็เร็ว
<laughs> ฮัลโหล
ครับ umbrella เป็นนกที่นิ่งแล้วก็ขี้อ้อน
อืม ค่ะ เออ
อ้อนกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
ค่ะ ขี้อ้อน
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ข้อเสียระยะยาวก็มีตัวนี้
คือ
ความเครียดค่อนข้างสูงจะชอบถอนขนบ่อย
เกิดจากอะไรอะที่เขาถ้าเขาจะเครียดได้เนี่ย
คือบางทีเกิดจากการที่นกเคยอยู่กับเจ้าของตลอดแล้วมาณวันหนึ่งเจ้าของไม่ได้ไปเล่นกับเขา
อืมไม่ได้เล่นกับเขาอยากให้เล่นด้วยตลอด
ใช่ครับเนี่ยหงอนเขาจะตั้งอย่างนี้เลย
อืม อ้าวโหจะบินจะบินจะบิน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ถ้าไซส์นี้เลยค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 45,000 บาท
ค่ะ
แต่เป็นไซส์ปลอดภัยหลายๆคนเรียกไซส์ปลอดภัย
ค่ะ
เพราะว่าไม่ต้องไปป้อนแล้ว
อ่า เขาพูดได้ไหมตอนนี้
ตัวนี้พูดได้แหละครับแม่จ๋าสวัสดีครับได้
แต่ตอนนี้อายกล้องไปแล้วนะไม่พูดเลย
แม่จ๋าก็แล้วฮัลโหลก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลก็เร็ว ฮัลโหล วันนี้ไม่มีใครจะโชว์กล้องกันเลยใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหลก็เร็ว
นิ่งเลย
ครับอันนี้เป็นนกขุนทองหน้ากากนะครับ
ค่ะ
หรือบางเราเรียกกันว่า ขุนทองหน้ากากมดแดง
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นลูกนกนะครับ
ค่ะ
สอนพูดได้ไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจแต่ก็เคยเจอตัวที่พูดได้แล้ว
ลูกนกนี่อายุเท่าไหร่น้องนิว
ตัวนี้มันอยู่ประมาณ4 เดือน4 เดือนประมาณ3 เดือนพี่
อ๋อ
3 เดือนแต่ตัวนี้จะเป็นลูกนกที่เราเพาะเอง
ค่ะ
เกิดจากพ่อแม่ชุดเก่าๆที่เราเก็บไว้มันไข่
ค่ะ
ครับตัวนี้มาตั้งแต่เป็นลูกป้อน เชื่อง
เลี้ยงนี่ต้องขออนุญาตอะไรไหมคะ
เป็นนกขุนทองที่ไม่ต้องขออนุญาตครับเพราะว่าหน้าตาไม่เหมือนกับนกขุนทองไทย
อ๋อก็คือเลี้ยงได้ปกติเลยไม่ต้องขออนุญาต
เลี้ยงได้ปกติเลยครับไม่ต้องมีใบครอบครองใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ ค่ะ
สำหรับคนที่อยากเอาไปลองฝึกพูดนะครับ
อ่า
ไซส์นี้กำลังน่ารัก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องป้อนและกินเองเป็นแล้วครับ ค่าตัวนี้น้องจะอยู่ที่ตัว13,000ครับ
13,000แล้วเพศผู้กับเพศเมียเนี่ยราคาเขาจะต่างกันไหมคะ
ปกติเพศเมียแพงกว่าครับตอนนี้
อืมแล้วการพูดการร้องอะไรเงี้ยต้องเพศไหนจะพูดหรือร้องได้มากกว่ากันนะ
ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่
ใช่ครับ
ค่ะ นานๆจะเจอนะ
นานๆจะเจอทีครับใช่
ค่ะอันนี้นิวเพาะเองใช่ไหม
เพราะส่วน อันนี้เพาะเองครับ
เพาะเอง ค่ะ
นี้เป็นแก๊งนกแก้วโนรี blue stick ครับ
โอ้สวยเลย
ครับจะเป็นโตจากลูกป้อน
ค่ะโอ้น่ารักน่ารัก
นะครับ
<laughs> สีสวยนะ
ใช่ครับ
ค่ะเขาคือไงอะแดงดำน้ำเงินเนาะตัดกันสวยมากเลยอะอุ้ยถ้าสะท้อนแสงแดดนี่สวยเลยนะ
แดงดำแล้วก็น้ำเงินครับ ใช่ครับอันนี้นกยังเด็กดูทั้งหมดเลย
อ่า ค่ะ อายุเท่าไหร่นะ
มันจะมี2 เดือน
ค่ะ
กับ3 เดือน
อ้าวสวยๆเลยอะ เราเช็คเพศหรือยังน้องนิวเนี่ย
ชุดนี้ยังไม่ได้เช็คเลยครับพี่
ค่ะ
ครับ
สวยๆเลย ราคาเท่าไหร่นะคะ
ถ้าเป็นนกแก้ว blue stick ของทางร้านเนี่ยตัวละ12,000ครับ
ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เช็คเพศนะ
ยังไม่ได้เช็คครับ
ทางร้านรับเช็คเพศไหมคะ
รับเช็คครับ
ค่ะถ้าลูกค้ารับแล้วอยากจะเช็คเพศก็ มีบริการเช็คให้
มีบริการครับเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวรอตรวจเพศแล้วเหมือนกันครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าเดี๋ยวได้ผลยังไงก็คือเราก็แจ้งลูกค้า
ค่ะ สวยนะสีสันเขาสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ พวกนี้เป็นนกแก้ว กินผลไม้กินน้ำหวาน
อ่า ค่ะ
แล้วก็เข้ากับคนง่ายครับเป็นนกที่เชื่องง่ายมาก
สอนพูดได้ไหมอันเนี้ย
สอนพูดได้ครับโนรีพูดได้
ค่ะ พูดได้นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนก zebra giant นะครับ
ค่ะ
ครับ ตัวจะยังไม่ค่อยใหญ่มากครับชุดนี้ครับ
อ่าค่ะ มีเยอะนะข้างล่างอีกเยอะเลยอะค่ะเขาไม่ยอมขึ้น <laughs>
ใช่ครับ สนใจเป็นตัวผู้ตัวเมียทักมาสอบถามได้มีบริการจัดส่ง
ค่ะ ค่ะ
ทุกจังหวัดนะครับถ้าเป็นนกที่โตแล้ว
ค่ะ <laughs> อยู่ข้างล่างอะ <laughs> ไม่ยอมขึ้นโคนเต็มเลยราคาเท่าไหร่น้องนิวเนี้ย
ราคาตอนนี้นูเซลอยู่ตัวละ300ครับ
ตัวละ300
ครับ
ค่ะ
เพราะชุดนี้ตัวผู้เขาค่อนข้างจะเยอะหน่อย
<laughs> อ่าค่ะ
แต่เดี๋ยวเอาตัวเมียมาเติมให้ครับ
อ๋อเพาะเองเหรอ
ชุดนี้เฉพาะเองครับพี่
ค่ะ
แต่มันใกล้จะหมดแล้วมันไม่ค่อยจะเหลือพ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่แล้วต้องรอหน่อย
อืม ค่ะ
แต่สีนิวจะเน้นไปทางสีพายมากกว่าครับ
ค่ะอ๋อเน้นไปที่พาย
จะพยายาม อยากทำพายให้มันได้ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
แต่ก็กลมๆใหญ่อยู่ครับชุดนี้แต่ไม่มากเท่าไหร่
อ่า <laughs>
นี้เป็นนกแก้ว green cheek ครับเป็นสี cinnamon นะครับเป็น
ค่ะ
นกโตจากลูกป้อนมีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับชุดนี้
ค่ะ
ครับถ้าเป็นอย่าง cinnamon เนี่ยครับทางร้านขายตัวละ 1,500
ค่ะ
ครับถ้าเป็น blue เงี้ยตัวหนึ่ง 2,500 ครับเป็น blue อ่อน
ค่ะ
ครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียถ้าสนใจสีไหนก็ทักมาสอบถามกันได้ครับ
ค่ะ อ่ามาแล้วมาแล้วเขาอยู่ <laughs> ไม่ยอมเข้ากล้อง <laughs> เล่นอะไรอะลูก
พวกนี้โตจากลูกป้อนนะครับเชื่องเอาไปเลี้ยงเชื่องได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ กำลังซนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
นี้เป็นลิง marmoset ครับลิงโลกใหม่อันนี้เป็น common marmoset หูขาวครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ทางร้านมีเรื่อยๆครับ
อ่า
ตามออเดอร์
อ่า
ลูกค้าสั่งมีหมด
<laughs> ค่ะ
มีของตลอด
<laughs> กำลังซนเลย
มีทั้งเพศผู้เพศเมียแล้วก็ทางร้านปรับท้องให้น้องทานนมได้ปกติแล้วก็คือจะส่งให้ลูกค้า
<laughs> ค่ะ
ครับ
โอ้โห
เราจะไม่ส่งไซส์จิ๋วมาก
ค่ะ
ถ้าอย่าง marmoset ตัวผู้ของทางร้านจะอยู่ 35,000 ครับ
ค่ะ
ตัวเมียจะอยู่
อ๋อเพศเมียจะราคาสูงกว่า
38,000ถึง เพศเมียจะราคาสูงกว่าครับใช่
ค่ะ
แต่ตัวนี้อย่างพวกนี้ลูกค้าไปเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าโตมาหูมันจะเป็นสีเทาหรือว่าไม่บาน พวกนี้เกิดจากพ่อแม่หูขาว 100% ครับไม่เป็นลูกผสมแน่นอน
อ่า ค่ะ
หรือถ้าสนใจเป็นสายพันธุ์อื่นก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับเพราะว่าทางร้านมีเกือบทุกสายพันธุ์
<laughs> ค่ะ อ่ากำลังซนเลย
ครับ ร้าน NA Shop นะครับตั้งอยู่ตรงตลาดปลา
ค่ะ
JJ Mall นะครับออกจาก
ค่ะ
JJ Mall ประตู 3 เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
นะครับเจอร้านที่มีนกเลยครับผม
ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันนะครับแต่จะเปิดเที่ยงครับผมถึง
อ่า
1 ทุ่มครับ
ค่ะ ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็เหมือนกันใช่ไหมกับวัน
เสาร์อาทิต ย์จะมีพี่ชายมาเปิดก่อนช่วงเช้าครับก็จะมีคนอยู่มาได้ครับเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดตอน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
10 โมง ตามเวลาห้างปกติครับ
จันทร์ถึงศุกร์ก็คือเปิดทุกวันใช่ไหม
เปิดทุกวันครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคือร้านจะเปิดเที่ยง
ค่ะ ค่ะ มีเพจไว้ติดต่อไหมคะอันนี้
เพจก็ชื่อร้านตรงตัวได้เลยครับ NA Shop
ค่ะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษครับผม
เป็นภาษาอังกฤษนะ
ได้
แล้วเบอร์โทรติดต่อล่ะคะ
เบอร์โทรติดต่อเป็น 065-123-1836 ครับ
ค่ะ จัดส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะ
ทั่วประเทศครับ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางน้องนิวได้
ได้ครับผม
ค่ะ